สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับปุ๋ยราชากระต่ายนะคะกับพบกับพี่พัชรมนนะคะพี่พัชรมนค่ะอันนี้รอบนี้พี่พัชรมนใช้กี่รอบแล้วนะคะ
ใช้รอบนี้รอบที่ 3 แล้วค่ะ
อ๋อโอเครอบนี้สั่งอีกกี่กระสอบคะ
รอบนี้สั่งอีกตันกว่าค่ะ
โอเคค่ะอยากสอบถามค่ะว่าจากที่ใช้มาค่ะพี่พัชรมนคือพี่พัชรมนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ใช้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
ใช้แล้วรู้สึกว่าข้าวใบตั้งดี แล้วก็ไม่เขียวเฟอะฟะ
ค่ะ
ก็คือทนทาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ต้นข้าวแข็งแรง
ค่ะ
เวลาข้าวออกรวงก็คือไม่ล้ม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่พัชรมนใช้ข้าวพันธุ์อะไรอะคะ
ใช้ข้าวพันธุ์กข41
อ๋อแล้วปกตินี้พี่พัชรมนหว่านข้าวหว่านปุ๋ยกี่รอบคะ
ปกติจะหว่าน 3 รอบ แต่พอมาใช้ตัวนี้จะหว่านแค่ 2 รอบ
อ๋อสองรอบนี่คือใช้ผสมกับอะไรคะ
กับผสมกับปุ๋ยสูตร
อ๋อปุ๋ยสูตรนี่คือเป็น
เป็นพวก
สูตรปกติปะคะหรือว่าสูตร
เป็นสูตรปกติ
อ๋อเป็นแบบ16 20 0หรือว่าอะไร
16 20 0 แล้วก็เป็น 16 12 8 อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ใช้ทั้งรอบแรกและรอบสองเลยปะคะ
ใช้ทั้งรอบแรกและรอบ 2 ค่ะ
จะเป็นสูตรเดียวกันเลยเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วผสมแบบไหนคะ1 ต่อ 1หรือว่า1 ต่อ 2อะคะ
ถ้าเป็นรอบแรกเนี่ยเราจะผสมกับยูเรียก็คือยูเรีย
ค่ะ
1 ลูก แล้วก็ปุ๋ยราชากระต่าย 2 ถ้าเป็นข้าวใกล้ออกรวงก็จะเป็น16
ค่ะ
20
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยราชากระต่ายอย่างละ
ค่ะ
1 1
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วนี้แบบอันนี้คือพี่พัชรมนใช้แบบว่าเป็นราคาแบบว่าเป็นสินเชื่อเครดิตดอกเบี้ย0%ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็คือจะเป็นเก็บเกี่ยวหน้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะโอเคแบบนี้ดีไหมคะพี่พัชรมน
อันนี้ดีค่ะ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร
เนาะแบบไม่เสียดอกด้วยเนาะ
เพราะว่าบางทีเกษตรกรบางทีเขาลงทุนค่อนข้างเยอะเวลาใช้จ่ายอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่พอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมันดีตรงที่ไม่เสียดอกด้วยถูกต้องใช่ไหมคะค่ะโอเคอยากให้พี่พัชรมนลองฝากถึงเกษตรกรนะคะที่แบบว่าเอ้ยเขาอยากจะลองใช้ดูอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คืออยากให้เกษตรกรได้ลองใช้ดูนะคะว่าปุ๋ยราชากระต่ายนี้ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้นข้าวเราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ก็คือจากที่ประสบปัญหาเรื่องต้นข้าวล้ม
ค่ะ
ตอนนี้เกิดเรามาใช้ตัวนี้ต้นข้าวเราก็จะไม่ล้มต้นข้าวแข็งแรง
ค่ะ แล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วยถูกต้องไหมคะ
แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นมาด้วยค่ะ
อ๋อโอเคได้ค่ะขอบคุณพี่พัชรมนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ